ครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS เอ่อ Redstone เออไม่ใช่ เอ่อตอนนี้อยู่ใน KLPPKS Scientist ว้าว โอเคนะวันนี้เราจะมาสอนการทำประตูลับแบบง่ายๆครับกันเลยนะฮะสิ่งที่คุณต้องมี สิ่งที่คุณต้องมีนะครับ สิ่งแรก เอ่อ piston เอา sticky piston มานะครับ บล็อกอะไรก็ได้ที่คุณทำแบบเนี้ยๆเอาบล็อก บล็อกดินแล้วกันเอาบล็อก stone redstone redstone เอ่อ เอ่อ เอ่อเทียบโอเคนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าคุณอยากต้องการแบบที่ผมเคยทำนะฮะแบบนี้ครับ ก่อนอื่นให้คุณวางแบบนี้นะครับ sticky piston วางแนวแบบนี้ครับ วางบล็อกตรงนี้ นี่ติดไหมฮะ โอเคติดนะ โอเค คุณไว้บล็อกหนึ่งโอ้ย โอเคนะครับขุดไป อ้อม มาตรงนี้ นะดูก่อนนะครับพอดีป่ะ เราต้องเริ่มมาบล็อกหนึ่งครับ แล้วก็หาบล็อกอะไรกันไว้นะครับ แค่นี้ฮะ ง่ายโคตรๆครับ สำหรับคนที่ต้องการหลายประตูนะครับ เดี๋ยวสาธิตก่อนครับ แล้วกบมันนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้ากดอย่างนี้กบไม่ได้นะครับ ต้องกบด้านบน แล้วด้านนี้ก็ ให้เนียนครับให้เนียน อ่ะอย่างนี้ก่อน นี่ฮะแล้วก็กบด้านข้าง เดี๋ยวก็จะได้นะครับประตู ถ้ากลัวเพื่อนสงสัยว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ทำแบบนี้ไปก่อน อ่ะ แล้วแบบสองประตู เว้น อ่ะแบบนี้ อ่ะแล้วก็ นี้ นี้ ชึบ อ๋อ ลืมไปฮะ ใกล้เกินนะครับ ใกล้เกินไป อ่ะ อย่างนี้ สองบล็อกให้มันดันได้ ก็บล็อกนี้ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ น่าจะใช่นะ อย่างนี้ ได้ปะไม่ได้ ใกล้ไป ห่างกันสองบล็อกแล้วกัน ห่างสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย เพราะว่าทำไมไม่ต้องวางเลสโตนข้างบนนะครับ เพราะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ก็ทำเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องเชื่อมไป ถึงด้านโน้น นี่ครับ นี่ เรียบร้อย แล้วก็ทำมันวิ่งมานะครับ เลี้ยว ทำให้ตรงประตู อ่ะ อยากให้มันใกล้นิดนึง อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวดูได้ยัง เอ๊ะ ได้แล้วนะครับ วิธีการทำแบบง่ายง่ายกบแบบเนียนๆแล้วก็แล้วกบแบบเนี้ยว่าละกบไม่ได้ แบบนี้ได้นะ โอเค แล้วกดแบบเนียนๆนะครับ ปิด เหมือนประตูลับ คนคนก็ไม่รู้ฮะ อะไรวะ แล้วก็ทำกับดักกันนะฮะ อืม อ่ะ เดี๋ยว ปิดไว้ด้วย เรียบร้อย ชึบ นี่ อีกด้านหนึ่ง
ป้าแป๊บนึงป้าปิดม่านแล้วก็ป้าอาบน้ำก็ขึ้นห้องดีไหมลูก
ครับ
น้องทานยายังครับ
ยังเลยฮะ
ไม่เจ็บเลยน้องรอบเตือนป้าด้วยนะครับ
ครับ
แม่ห้องกลับดึก
โอเค ได้แล้ว แล้วก็ต่อวงจรเข้าไปแค่นี้ เรียบร้อย ถ้าถ้าอยากให้เพื่อนตกอะไรก็ทำอีกทีนึง นะพอวิ่งไปปุ๊บ แล้วล่วงไปอ่ะอะไรอย่างนั้นอะ แล้ว อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงที่มีคนถามมา ที่การทำนะครับ Sticky Piston Redstone Touch Repeater ครับ เอ่อบล็อก อ่ะ อ่ะทำให้ดูไม่ต้องใช้บล็อกแล้วกันนะ ขอเนื้อเนื้อหน่อยอ่ะอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ เว้นหนึ่งสอง เว้นหนึ่งสองถ้าใครอยากเอาไปทำกระโดดก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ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  ต่อ redstone ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อย่างนี้ แล้วก็โยงมาหากัน เข้ามาตรงนี้ครับ ต้องเร็วนิดนึงฮะ อ้าว เร็วไป นี่นี่เองครับ อ่ะ อุ้ย ลงไป ไม่ถึง จะกระตุกนะ เสียงเสียง โอเค ถ้าต้องการความเร็วแตกต่างกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเร็วสุด อันที่สองอันที่สาม อันที่สามเอ้ย อ่ะอันที่ สาม อันที่สองอ่ะอันที่หนึ่ง ความเร็วจะไม่เท่ากันนะครับ หนึ่งอันที่สองอันที่สาม สุดท้าย โอเค แล้วก็หาบล็อกอะไรมายันไว้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว บล็อกเนี่ยสมมติคุณทำเป็นจำนะครับ ก็ แล้วก็ ต่อครับเสร็จแล้วพอจะกระโดดปุ๊บเฮ้ยเยอะ เยอะเยอะอย่างนี้ โอเคครับสำหรับวงจรก็มีแค่นี้นะฮะ เฮ้ย โอ้เอา อ่า มีอะไรกัน อย่างวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไปละ